โหเฌอแตมจะไหวไหมเนี่ย
ไหว เฌอแตมก็แข็งแรง วันนี้นะคะเฌอแตมจะมาบินค่ะ
อยากเห็นคนไทยบินได้มานานแล้ว
ใช่
นี่สถาบันสอนบินเหรอครับเนี่ย
สอนบินเดี๋ยวเรียนจบออกไปเฌอแตมจะบินได้เลย
โอ้
ไม่ใช่เขาชื่อว่า Bungee Workout ค่ะ teacher สอนเป็นภาษาอังกฤษด้วย
อ๋อเป็นที่ออกกำลังกาย
ใช่ค่ะแล้วก็
แนวใหม่
ก็คือให้เด็กๆเข้ามาออกกำลังกายได้เด็กเล่นได้ตั้งแต่ห้าขวบถึงสิบสองขวบอยู่ที่ EmQuartier ชั้นสองนะคะโซน EMJOY เมื่อกี้นี้เราเห็นแล้วแบบน่าสนใจมากเลยอ่ะก็เลยลองให้เฌอแตมเล่นดูดีกว่าว่าเป็นยังไง
โหเฌอแตมจะไหวไหมเนี่ย
ไหว เฌอแตมก็แข็งแรง
โอ้ ไปเฌอแตมสู้ๆ โอ้
น่าสนุกเนอะ
น่าสนุก โอ้โหเฮ้ยเหมือนมาเป็นทหารเลยฮะ เฌอแตมไหวไหมลูก ก้มลงไปเออ
เอาให้
สองสามสี่โอเคไป เออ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 
เนี่ยเหรอ
คว่ำลงไปตรงนี้ลูกคว่ำลงไปตรงนี้ คว่ำลงไปตรงนี้ที่เดิม เออนั่นแหละ
ทำอย่างนี้
อ่าถูกต้อง
ทำอย่างนี้ ใช่ไหม
ใช่
เหมือน เดี๋ยวอันนี้ มันมัน
เออไป เออไป อันนี้เขาบอกว่าแค่ warm up นะ
เขาบอกว่าเสร็จอะเหนื่อยหัวเปียกอะแต่เด็กอะจะไม่ค่อยยอมเลิกเพราะสนุกมาก
เออ
คือเป็นการฝึกกล้ามเนื้อจะมีฝึกกล้ามเนื้อเท้าฝึก balance ฝึกลำตัวอะไรอย่างเงี้ย warm แบบนี้ก่อน
เออ แล้วนี่เขารอทำอะไรกันอยู่อะคะ
เขารอไป เล่นอันนั้นนะคะ
จะเล่นอันนี้ อันนี้แต่งตัวเพื่อใส่ชุด safety ใช่ไหมครับ เราต้องใส่ชุดให้มันรัดกุมเดี๋ยวเราจะ safety เดี๋ยวเราจะไปบิน เฮ้ยดูดิเพื่อนๆเขาบินกันแล้วอะเฌอแตม โอ้นี่ไงเขามี safety แบบนี้ทีนี้ก็จะได้บินแบบปลอดภัย
อันเนี้ยบันจี้อันเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นกีฬานะเพราะมันจะมีความมีความยากด้วยไม่ใช่สนุกอย่างเดียวเลยอย่างเงี้ยแต่ว่าเราไปคุยมานะ ช่วยเรื่องกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวเลยอะเน้นแกนกลางลำตัวแล้วก็เน้นแก้ปัญหาเด็กเท้าแบนคือสมัยนี้เด็กเท้าแบนเยอะมากซึ่งแบบพอเท้าแบนอะมันจะทำให้มีปัญหาเกี่ยวกับกระดูกทุกสัดส่วนในอนาคตเลยอะแม่
ล็อกปากเข้าไปเรียบร้อย
ได้ค่ะ โอเค hands up open up open up very good.
โอ้ เก่งมากเก่งมาก
One, two, three, four, five, six, seven, eight, and one, two, three, four, right, left, right, and back.
ไม่คิดว่าแตมจะบินได้นางบินได้
นี่เขาก็ซ้อม เต้นเหมือนเหมือนเป็นแดนเนาะ
ใช่
นับสเต็ป
เฌอแตมน่าจะชอบอ่ะ
Two, three, four, five, six, seven, eight, and one, two, three, four, five, six, seven, one, two, three, four, five, six, seven, and one, two, three, and five, six, seven, three, two, one, one. Swing back. Good job. Now to back two. And left. And ready, run, and go.
วิ่งไปเลยเตะพ่อเลยแล้ว
And swing back. Wow. Okay. Left. Good job.
เฌอแตมวิ่งไปเลยวิ่ง
เมื่อกี้นะ คือคือเมื่อกี้นะเกือบจะตายจะดับปัก
เหรอ
มันก็เลย
วิ่งวิ่งเนี่ยวิ่งสูงๆเหมือนน้องเนี่ยวิ่งไปเลย บินไปเลยเออ หนึ่งสองสามเออ อ่า เฌอแตมสนุกมากเลยอ่ะ
จริงเรายังอยากเล่นเลยอะ
Certified, got a genie for your sharks affairs. I got a
งั้นจะ
One, two, three, run. Wow, very nice, very nice. Good job, good job.
ไหนดูซิกล้ามเนื้ออะไรเพิ่มขึ้นมาบ้าง
ไม่มีอะไรเลย
<laughs> ทำไมไม่มีมันต้องมีกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้นมาแล้ว
เงี้ย
โอ้ดูสิมีกล้ามขึ้นมาเห็นชัดๆเลยฮะ
แต่ก็ยังหมดแรงมาก
ไปไป
มาเล่นนะคะคลาสหนึ่งนะใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะกำลังดีสำหรับเด็กเลยได้เหงื่อแล้วก็สนุกสนานนะคะ แล้วเขาเปิดเพลงคือแบบว่าสนุกอ่ะเพลินมากอ่ะ
Three, two, one, go. Down, down, down. And up. Ah, three, two, one, go. Down, down, down. And up. Last time. Three, two, one, go. Down, down, down. And up. Three, two, one, run. Run. Good job. And swing back. And left. Left. And two.
สนุกมากเลยนะคะวันนี้ได้ทั้งประโยชน์แล้วก็ความสนุกนะคะถ้าใครสนใจก็มาเล่นได้ที่นี่เลย Bungee WORKOut นะคะตอนนี้มีอยู่สาขาเดียวนะคะที่ EmQuartier ชั้นสองนะ
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ